เอาคันนี้เขาจะให้ได้อยู่
ครับ
เขาเนี่ยเฉพาะที่น้อง
สวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับนะ วันนี้ก็มาพบกับผม ทางช่องตะตุลีดิน ครับวันนี้ก็ได้นำเจ้าซูมิโตโม คันเดิม มาทำการขุด ใน ลำห้วยกันแล้วกัน ว่า เพื่อจะทำคันปิด เพื่อจะสูบน้ำขึ้นมาอัด เพื่อไว้ทำนา เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะปิดน้ำ ทางผู้ว่าจ้างก็เลยได้ จ้างรถมาทำการขุดคันปิด ลำห้วยไปเลย ตอนนี้ก็ได้ทำลงมาอยู่ใน ลำห้วยแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะ พาพวกเราได้รับชมกัน แล้วน้ำเขาจะปิดเดือนไหนเนี่ยลุง ปิดอีกกี่วันเนี่ย
วันที่17เนี่ย
โอ้โห17
มาไม่มาแต่ตอนนี้ครั้งเดียวไง
ตักแบบเต็มมือครับ ไม่ใช่ครับ รถ ทีมงานผมมาจากบ้านพังยักษ์ใหญ่ครับ คือมาล้อมนงล้อมน้ำกันเนี่ยครับพวกนี้นะมาด้วยกันหมด
ให้ตกแรงจริงๆก่อนจะเอามาจบ
จ้ะ
ทางน้ำตรงคลองอีก
ได้ แล้วพร้อมอะไรก็
โอเค
เข้าไปหาผมที่บ้านก็ได้
เดี๋ยวเอาเบอร์
น้ำมันขาดไม่ให้ไหลคลอง
ครับผม
ไหลคลองนี่เก็บ
ให้ไหลขาดก่อน
ไม่ได้
ครับ
ตกแรงมาจะจบทาง ล้าง
ครับ
คลองใหญ่
ครับ
ตกแรง ไม่โม
ครับโอ้
ได้
ครับ
มาไอ้ส่งแหละ
เนี่ยครับเพื่อจะเอาน้ำขึ้นมาใส่พื้นนานะครับแถวนี้ก็ยังมีการทำนากันเยอะอยู่ น้ำก็กำลังจะปิดจากเขื่อน ภูมิพลจังหวัดตากก็เลย ต้องนำเครื่องจักรรถแมคโครมาทำการบล็อกน้ำไว้ก่อน แล้วก็จะสูบน้ำขึ้นมาบล็อกไว้ นี่ก็เจ้าของนา
เห็นว่าเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่อีกไง
ไม่ได้เปลี่ยนเบอร์เดิม
จากไอ้ตีว่า เปลี่ยนเบอร์ต้องไปหาเบอร์ใหม่โทรว่างั้นนะ
เบอร์เดิมผมก็ใช้ได้ก็ผมก็พกมานะสองเครื่องนะปกติเลย
ไม่รู้เพราะว่าไอ้ ตีบอกนะผมโทรไปแล้ว
ครับ ปกติ แต่เบอร์พี่ติเขาเปลี่ยนคราวนี้ผมก็ติดต่อเขาไม่ได้
ไม่ใหญ่มากหรอก
แค่ขั้นกงเดียวพอ
ครับ
เดี๋ยวเขาเละมาเขาก็จกลอกอีก แค่กั้นที่จะสูบน้ำไม่ให้มาเฉยๆ
ครับ
ไม่ต้องพันกั้นพันจัดตั้งจัดใหญ่แล้ว
เพราะไม่ใช่แล้วเพราะว่ามันเป็นทรายนะ ถ้าคันน้อยพังนะ ทรายอะ ถ้าคันน้อยมันจะพัง
มันต้องใหญ่จัดหรอก
ครับแต่มันก็ไม่ได้ใหญ่จัดนะครับก็แค่ที่เขาวางฐานนั่นแหละ
เอา มาเลยเนี่ยไม่ต้องไปสูง
ใหญ่สูงระดับสูงสักหน่อยนึง
ดับนั่นแหละ
ให้สูงกว่านั้นสักหน่อยเราจะได้เอาน้ำมาได้เยอะๆเดี๋ยวจะหาว่ารถเข้ามาแล้วโอ้โหน่าจะทำให้มากกว่านี้สักหน่อยใช่ไหม
มันไม่
ไอ้ที่มาจกของไอ้ ยายใบนี่มันคันเล็กกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เนี่ยตัวเดียวกันนี่เนี่ยตัวนี้แหละมันจกครับ ตัวเดียวกันที่มันจกเมื่อไวๆเนี่ยนะเนี่ยตรงอ่างปลาใบเนี่ย อ่างเยอะใบเนี่ย นี่เป็นทรายเนาะแถวเนี้ยเนาะ
สายทั้งนั้นเนี่ยตลอดนี่นะไอ้ตัวโน้นนะรถมันโขจกไม่เข้าเลยนะ
เป็นดานอย่างเงี้ย
จกปั๊บตูดกระดกตูดกระดกเลย
พอมันเป็นทรายเดี๋ยวมันเจอน้ำมันก็จะทลาย ต้อง
โอ้มันอยู่บนพัง
ครับ โอ้ทรายสวยด้วยเหรอ <laughs> ทรายดีจังเลย เอ๊ะจกไปขายได้ไหมวะเนี่ย ทรายแดงด้วย ทรายปนดินซะได้
ระดับนั้นแหละแค่ระดับนั้นนะพอ
ครับครับ
พ่อเขา เอาระดับนี้นะกันต่อมาเลย ถอนก็ไปถอน
ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับ
ก็มีว่า
ครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอ
หา คนหาเก็บ ได้อาต้องพอเลยนะ
จบเพียงแค่นี้นะครับนะ
นะ